สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็มาพบกับทุกท่านเป็นประจำนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ในตอนที่ 36 นั้นก็มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจอยู่นะคะ ก็คือเฮ่อหงหลิงนั้นมอบรองเท้าสเก็ตนะคะ แบบเดียวกับที่เธอเคยใส่นะคะ ในสมัยที่เป็นวัยรุ่นนั่นแหละ ให้กับลูกสาวของเสี่ยวซุนเซิง แล้วก็ถงเสี่ยวเหมยไปนะคะ ในวันเกิดของเป้ยเป้ยนะคะ ในเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นกำลังจะจบลงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะความประทับใจนะคะ เรื่องราวของการต่อสู้ชีวิตเพื่อไปให้ถึงความฝันนะคะ ไม่ว่าจะใช้เส้นทางใดเส้นทางตรง เส้นทางลัดหรือว่าต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปนะคะ ก็มีให้เราได้เห็นในเรื่องนี้นะคะสำหรับนะคะชาวเน็ตจีนนั้นด่ากันสุดๆเลยนะคะสำหรับฉากนี้ไปอ่านมาก็คือพวกเขาก็แรงกว่าทางเราค่อนข้างเยอะนะคะ พวกเขาใช้คำว่าหน้าด้านกันเลยทีเดียวสำหรับเฮ่อหงหลิงนะคะ ในการทำแบบนี้ แล้วก็การแต่งตัวที่พยายามที่ จะแบบดึงความทรงจำในช่วงนั้นกลับมา ซึ่งมันเป็นความทรงจำที่ซุนเซิงนั้นมาตกหลุมรักเธอมาหลงไหลเธอในช่วงที่เจอกันที่ลานสเก็ตอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่มีมารยาทเลย เพราะว่าภรรยาเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แม้กระทั่งสามีตัวเองยังกุมหัวเลยอ่ะเพื่อนๆก้มหน้าแบบว่าแบบหันคือไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นแล้วสำหรับเย่กัวหัวนะคะ ก็เข้าใจคนเป็นสามีได้แล้วส่วน น้องสาวของสามีก็เช่นเดียวกันนะคะ มองไปที่เหอหงหลิงนะคะ พี่สะใภ้คนนี้ด้วยสายตาที่แบบว่าทำไมกล้าทำส่วนคนที่ดีสุดๆเลยนั่นก็คือถงเซียวเหมยของพวกเรานะคะ ผู้ที่เป็นภรรยาของทางด้านซุนเซิงเนี่ยแหละค่ะ ก็แก้ปัญหาโดยการที่รับรองเท้าเอาไว้แทนลูกเลยนะคะ เพราะว่าลูกนั้นก็เห็นว่ามันเป็นสไตล์ที่เก่ามากๆแล้ว แล้วก็สมัยนี้เขาไม่ได้ใช้รองเท้าสเก็ตแบบนี้แล้วนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีชาวเน็ตจีนเขาก็ยังได้พูดถึงประเด็นกันที่ว่าไอ้คู่เนี้ยไอ้คู่ที่อยู่ในกล่องเนี่ยเป็นคู่ที่เหอหงหลิงนั้นเคยใส่มาก่อนหรือเปล่า หรือว่าแค่จะเป็นแค่แบบเดียวกัน แล้วซื้อมาให้เท่านั้นนะคะ ก็มีพูดกันไปหลายฝักหลายฝ่าย เพราะว่าตอนที่เปิดกล่องมานั้น ภาพในสมัยก่อนนะคะ ตอนที่หงหลิงนั้นเล่นสเก็ตมันขึ้นมาไง เพราะฉะนั้นคนก็เลยมีความคิดไปได้ว่าตกลงแล้วไอ้คู่นี้มันเป็นคู่ที่ ยายหงหลิงเคยใส่มาก่อนหรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะคำที่มาเน้นๆเลยก็คือโอ้โหยายคนนี้หน้าด้านมากๆ แล้วก็โอ้โหช่างเป็นการกระทำที่อุกอาจนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตจีนเขาก็มีอารมณ์ร่วมในการดูละครนะคะ หวานบอกแล้วว่าดูคนเดียวไม่สนุกหรอกดูแล้วมันต้องมาคุยกันนะคะ ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นไปแล้วว่าเย่กัวหัวนั้นนะคะ มีความโมโหเป็นอย่างยิ่งแต่ว่า เขาก็เป็นผู้ชายที่ดูน่าเบื่อเนาะคือเย่กัวหัวมาหมกมุ่นอยู่กับว่าเมียตัวเองไม่รักตัวเองบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าคะแล้วมันจะมีความสุขในชีวิตครอบครัวได้อย่างไรแล้วก็หมกมุ่นเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายๆปีแล้วนะคะแล้วก็เลยมีการสู้รบกันแบบเป็นสงครามเย็นอะแบบมีทั้งการพูดจาประชดถากถางแล้วก็มีทั้งเรื่องของเมาแล้วก็พูดเยอะนะคะคือความเย็นชามันก็กัดกินหัวใจของกันและกันได้แล้วตอนนี้นะคะอย่างตอนที่36เนี่ยพวกเราจะได้ยินทางด้านของหงหลิงนั้นพูดถึงเรื่องหย่านะคะถึง2ครั้งด้วยกันแล้วนะคะคู่นี้ก็ต้องไม่รอดอยู่แล้วนะคะปกติก็จะต้องเหมือนน่าจะเหมือนในนิยายต้นฉบับก็คือหย่าร้างกันแน่นอนแต่ว่าเธอจะไปเมืองนอกไหมเดี๋ยวต้องดูนะคะเพราะว่าเหอหงหลิงนั้นในนิยายต้นฉบับเธอไปอเมริกานะคะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันละครนี้จะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไงนะคะสำหรับตัวของเหอหงหลิงนั้นน่ะจริงๆเย่กัวหัวเนี่ยเป็นคนที่เดาผิดนะคะเพราะว่าตอนที่เสี่ยวซุนเซิงนั้น ส่งข้อความมาชวนทางด้านเย่กัวหัวไปงานวันเกิดของลูกนะคะเขาก็ได้ไปบอกกับเหอหงหลิงเนาะว่าทางด้านซุนเซิงนั้นชวนไปงานแต่ว่าถ้าเธอไม่อยากไปเธอ คือไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปนะไม่มีใครว่าคือเขาก็ไม่ว่าด้วยแต่อย่างไรก็ตามเหอหงหลิงนะคะก็มาค่ะซึ่งในก่อนที่จะถึงฉากที่เธอมาที่งานนะคะเธอมีการนั่งแล้วก็ส่องกระจกอยู่ค่ะเพื่อนๆเราจะเห็นกันใช่ไหมคะซึ่งผมของเธอก็จะเป็นแนวสมัยใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วจากแนวคิดตรงนี้นะคะคือเธอนั่งส่องกระจกเฉยๆแล้วก็ไม่ได้พูดได้จาก็ถ้าพวกเราตีความกันเองก็อาจจะหมายความว่าหงหลิงก็คงจะคิดว่าเนี่ยไม่ได้เจอซุนเซิงเนี่ยมานานแล้วผ่านไปหลายปีแล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเจออีกแล้วก็อยากจะรู้ถึงปฏิกิริยาที่ซุนเซิงนั้นเจอเธอว่าจะยังมีความแบบเรียกได้ว่าอะไรเอาอะไรอาวรอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะเธอก็น่าจะมีความหวังอยู่แล้วเนาะว่าความรักมันยังจุดประกายอยู่อะไรอย่างนี้ทำให้เกิดความพยายามที่จะดึงดูดความสนใจของพระเอกของพวกเราอีกครั้งในฐานะอะไรตอนนี้ <laughs> มาในฐานะอะไรอะฐานะของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอะตัวเองงงไปอีกนะคะหลังจากส่องกระจกแล้วในฉากวันต่อมานั่นแหละค่ะเราก็จะได้เห็นว่าเธอทำผมนะคะทรงผมมาตรงเดะมัดมาเหมือนตอนสมัยที่เธอเป็นสาวๆเลยแล้วก็ของในกล่องนั้นก็คือไอ้รองเท้าสเก็ตนั่นแหละนะคะโอ้โหตายแล้วกล้ามากนะ <laughs> แต่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งคือหวานก็พยายามจะคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะคิดดีได้บ้างไหมหมายความว่าอาจจะคิดว่าคือไหนๆก็รวมรุ่นรวมเหมือนกับรวมเพื่อนที่สนิทกันแล้ว ก็อาจจะดึงบรรยากาศเก่าๆนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก็ไม่ควรจะไปดึง ในบรรยากาศในช่วงที่เล่นสเก็ตแล้วเป็นครั้งแรกที่พวกเขาแบบตกหลุมรักกันอะไรแบบนี้มาเนาะยังไงมันก็ไม่สมควรอยู่ดี ไม่ว่าจะคิดไปในแง่ไหนก็แย่นะคะ ความรักที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะต้องเป็นความรักของเสี่ยวซุนเซิงกับถงเซียวเหมยอยู่แล้ว เพราะว่ามันยาวนานนะคะ มีทั้ง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันไม่ได้มีแค่ร่วมสุขเท่านั้นนะคะ มีร่วมทุกข์ด้วย ก็มีการสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ปล่อยมือกันในเวลาที่โดยเฉพาะถงเซียวเหมยนะคะ พยายามจะแบบ คือตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะก็คือไม่ปล่อยมือนะคะซุนเซิงนั่นเองค่ะ ก็ไม่ยอมให้ซุนเซิงต้องโดดเดี่ยวนะคะ สู้มากับซุนเซิงตั้งนานมันก็เป็นความรักที่ลึกซึ้งนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดที่แข็งแกร่งมากๆของคู่สามีภรรยาคู่นี้เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นการกระทำของเหอหงหลิงนะคะ ก็จึงเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่น่าอับอายมากๆเลยนะคะ <laughs> คือเหอหงหลิงถ้าเธอไม่อายอ่ะแต่คนดูอ่ะอายแทนเธอเธอรู้ไหมนะเหอหงหลิงนะคะ ทีนี้สำหรับการพบกันของเหอหงหลิงกับเสี่ยวซุนเซิงอีกครั้งนั้นนะคะ เราก็เห็นแล้วว่าเธอยังใส่ไอ้สเวตเตอร์สีแดงอยู่นะคะ แล้วก็คือแต่งตัวมีกลิ่นอายของในสมัยวัยรุ่นเลยล่ะค่ะ ก็คืออยากจะให้มันเป็นบรรยากาศของความรักตอนที่พวกเขาแลกเห็นกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เสี่ยวซุนเซิงนั้นก็มีคนที่รักเขามากๆ และเขาก็รักมากๆอยู่แล้วนะคะ ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสาว เพราะฉะนั้นนะคะไม่มีทางที่จะหันมามองหรือว่ามีปฏิกิริยาอะไรนะคะ กับการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างของเหอหงหลิงที่กระทำไปนั่นแหละค่ะ แล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ไม่ต้องคาดเดาเลยก็คือต้องมีการทะเลาะกันโดยเฉพาะเย่กัวหัวนั้นก็ตะโกนมาลั่นรถเลยนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ ก็ทะเลาะกันภายในรถจนกระทั่งเย่กัวหัวนั้นบอกว่าขอลงข้างทางเลยนะคะ แล้วก็เดินกลับบ้านค่ะ โอ้สุดๆแล้วนะคะ ก็เย่กัวหัวนะจุดนี้ก็น่าเห็นใจเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามก็อย่างที่หวานบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่เล้าหรือเช่นกันนะคะ ประชดประชันอยู่นั่นแหละ แล้วก็เขาอยากมีลูกใช่ไหมคะ พวกเราได้ยินเนาะแต่เขาก็ไม่ได้นอนกับเมียนะ <laughs> เขาก็ไม่ได้นอนกับภรรยานะคะ แล้วจะมีลูกได้อย่างไร ส่วนทางด้านเหอหงหลิงนั้นก็คงจะสายเกินไปที่จะมีลูกแล้วแหละ เพราะว่า สามีก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากขนาดนั้นแล้วนะคะ และตัวเธอเองก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจที่จะมีลูกอย่างจริงๆจังๆนั่นแหละค่ะสำหรับลูกสาวนะคะของพระเอกนางเอกของพวกเรานั้นก็เป็นเด็กที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะ เธอก็พูดเช่นเดียวกันว่ารองเท้าสเก็ตประเภทนี้คือแบบเนี้ยคือมันล้าสมัยมานานแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นคำพูดตรงๆของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งจะเรียกได้ว่าไร้เดียงสาก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อหงหลิงอ่ะได้ยินแล้วเธอก็พูดไม่ออกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เธอได้คิดมาว่ามันเป็นเหมือนกับ คิดมาแล้วคำนวณมาแล้วว่าน่าจะสมปรารถนาหรือได้เห็นปฏิกิริยาอะไรบ้างจากซุนเซิงอะไรแบบนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ในทางตรงกันข้ามกันค่ะถงเซียวเหมยต่างหากที่ยังคงยืนให้เกียรติเธออยู่นะคะ แล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมลูกสาวของเธอให้เข้าใจคำว่าเจตนาดีของคุณน้าเหอหงหลิงเนี่ยนะคะ ก็พยายาม อันนี้คือบทของนางเอกมากๆเลยสำหรับถงเซียวเหมยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนั้นก็คือดวงตาแล้วก็อากัปกิริยาของเย่กัวหัวนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ที่เขาเห็นแล้วนะคะ เห็นว่าภรรยาเขาแต่งตัวมาอย่างไร แล้วแถมเปิดกล่องแล้วเจออะไรขึ้นมาอีกนะคะ เย่กัวหัวนั้นนะคะ ใช้คำว่าไรเรียใช้คำว่าเขารังเกียจดีไหมเหมือนกับรังเกียจนะคะ การกระทำของเหอหงหลิงที่ผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นภรรยาของเขาอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็โดนตบหน้าเนาะ แต่ไม่ใช่การตบด้วยมือนะคะ เป็นการตบแบบความรู้สึกหงายไปเลยอะมาทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะ โอ้โหค่ะ เรื่องนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะ เหอหงหลิงนั้นเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้แล้วค่ะ ถ้าเป็นคนป่วยก็มีแต่อาการทรงแล้วก็ทรุดแล้วนะคะ เพราะเธอไม่สามารถที่จะได้ความรักของซุนเซิงกลับมาได้แล้วล่ะ แล้วจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าเธอเสียใจกับสิ่งที่เธอเลือกเนาะ คือเธอคงไม่ได้ละอายใจอย่างแท้จริงอะกับการที่เธอนั้นได้ทิ้งซุนเซิงไปในวันที่ซุนเซิงนั้นตกต่ำที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เธอเป็นเลือดนักสู้ไง เธอเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เธอก็คงจะมีความหวังวูบวูบวับวาบว่าเธอนั้นสามารถที่จะแข่งขันนะคะ ชิงเอาซุนเซิงมาเป็นของเธอได้อีกอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> โอ้ยตายตาย มันก็คงไม่สามารถจะทำได้อย่างนั้นละค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจุดจบนะคะของทางเหอหงหลิงนั้นในเวอร์ชั่นละครจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆเธอก็น่าจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวแหละนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีความสุขในชีวิต เพราะตอนนี้เธอก็ไม่มีความสุขมากๆอยู่แล้วนะคะเอาล่ะค่ะ ความรักแล้วก็การแต่งงานนั้นบางครั้งมันก็ไม่สามารถจะออกแบบหรือคาดการไว้ได้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คืออาจจะเปลี่ยนคนก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนที่คบกันมาเป็นคนแรกก็ได้นะคะ เราก็เห็นผ่านละครแล้วนะคะ โชคชะตาก็ มันก็เหมือนกับว่าถูกลิขิตไว้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องสร้างกันเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกันบ้างคะกับการที่เฮ่อหงหลิงนั้นนะคะเอารองเท้าสเก็ตไปเป็นของขวัญแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวนะคะเหมือนสมัยก่อนเลยค่ะโอ้โหนะคะนางก็ถือว่าเด็ดอยู่นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ